ครับสวัสดีครับผมช่างตุ้ยนะครับร้านน้องกวางโมบายตลาดปากเกร็ดนะครับรับซ่อม ไอโฟน ไอแพด ปลดล็อก <coughs> มือถือติดรายเดือนทุกรุ่น ทุกระบบนะครับเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต ครับอันนี้ลูกค้าจาก จันทบุรีนะครับส่ง มา ซ่อมที่ร้านเรานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูครับว่า ลูกค้าแจ้งมาว่า ปลดล็อก a สิบ เอส นะครับ เป็นเครื่องติดล็อกรายเดือนนะครับ นี่นะครับ Samsung a สิบ เอส ถ้าส่วนท่านใดลูกค้าท่านใดนะครับช่วงนี้เป็น ช่วงที่ว่า หลายจังหวัดนะครับ สั่งห้าม นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับก็สามารถส่งมือถือมาซ่อมได้กับทางร้านนะครับทางไปรษณีย์ เคอรี่หรือขนส่งเอกชนต่างๆนะครับ ทางร้านจะส่งใส่ที่อยู่ในการจัดส่งให้นะครับ เนี่ยครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องติดล็อกรายเดือนนะครับเราจะทำการปลดล็อกรายเดือนนะครับ ครับขึ้นหน้า ค้างชำระนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังลูกค้าท่านใดที่ไม่มั่นใจนะครับว่าทางร้านมีหน้าร้านไหมเดี๋ยวเราจะ นี่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นส่วนของ โต๊ะซ่อมนะครับอันนี้คือหน้าร้านนะครับ นะครับ หน้าร้านของผมนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ที่ตลาดปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ นี้เราก็มาดูในส่วนของ การซ่อมกันนะครับ ครับทางร้านได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วผมตัดในส่วนของ การปลดล็อกออกไปนะครับเพราะมันใช้เวลา การปลดล็อกจริงๆครับมันจะทำการเปลี่ยนหน่วยความจำตรงนี้นะครับ ซึ่งทางร้านได้เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ปิด ครอบซิงค์ครอบอะไรให้ ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับก็จะปิดครอบไว้ให้ เรามาทดสอบกันครับว่า เครื่องที่เราปลดล็อกไปแล้ว จะใช้งานได้ไหม ถ้าลูกค้าท่านใดที่ส่งมาปลดล็อกกับทางร้านนะครับทางร้านจะรับประกัน การปลดล็อกให้หกเดือนนะครับ ถ้าเครื่องเกิดรีล็อกหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับที่ในส่วนที่ทางร้านปลดล็อกไปนะครับ อันนี้จะเป็นการทำฟรีตลอดนะครับในระยะเวลาหกเดือนจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เครื่องก็จะเข้ามาหน้าปกติได้ อย่างนะครับ เรามาดูระบบของกล้องครับ อืมครับกล้อง กล้องหน้าขนาดไม่ตรงครับเนี่ยกล้องหน้าครับ เราดูในระบบของส่วน Wi-Fi นะครับ ใช้ได้ไหม ครับเจอ Wi-Fi นะครับ อันนี้ที่มันเจอเครือข่ายน้อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ประกอบนะครับ เสาสัญญาณแผงนะครับ แต่ก็เจอ Wi-Fi นะครับ ระบบเสียง ครับ ปลดล็อกกับทางร้านก็จะใช้งานได้ทุกอย่างปกตินะครับ จะไม่มีฟังก์ชันไหนที่ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกมือถือนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทางเพจร้าน น้องกวางโมบายตลาดปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยว ทางร้านจะ ทิ้งที่อยู่กับเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ